สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมในวันนี้นะครับเจอหน้าผมกันอีกแล้วนะครับแน่นอนครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวสินค้ากันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งสิ่งที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับก็อยู่ในมือของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือตัวจอยไร้สายของทาง Signo Esport นะครับนี่จอยตัวนี้นะครับมีชื่อรุ่นว่า MODELOS นะครับรหัสเป็นตัว WC-691 เป็นจอยแบบ Wireless 2.4 GHz นะครับ Wireless Range ตรงนี้นะครับเขียนไว้ว่า 10M ก็คือสามารถควบคุมได้ทั้งห้องเลยเป็นของทาง Signo Esport นะครับจะมีประกันทั้งหมด 2 ปีด้วยกันเนาะจอยตัวนี้นะครับมีทั้งหมด 12 ปุ่มด้วยกันนะครับแล้วก็มีระบบสั่น มี Dual Analog นะครับคล้ายๆกับตัวจอย Xbox จะมีตัวจอย Analog 2 อันอยู่ตรงนี้เนาะ รองรับทั้ง PC PS3 แล้วก็ Android นะครับ ก็สำหรับข้างหน้ากล่องก็จะเป็นประมาณนี้ ข้างหลังกล่องก็จะเป็นรูปตัวจอยนะครับแล้วก็เป็นการบอกรายละเอียดต่างๆของแต่ละปุ่มเนาะว่าแต่ละปุ่มใช้ทำอะไรบ้างนะอันนี้นะครับผมขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับพอดีข้างกล่องไม่ได้มีเขียนไว้เนาะสำหรับเจ้าตัวจอยตัวนี้อาจจะใช้เวลาชาร์จประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับพอเราชาร์จแบตเต็มเสร็จนะครับก็สามารถ standby ใช้งานได้สูงสุดถึง 10 ชั่วโมงเนาะอันนี้ก็จะเป็นเวลาของการใช้งานแล้วก็เป็นเรื่องของตัวแบตนะครับที่ไม่ได้มีเขียนที่ข้างกล่องนะครับอันนี้ผมไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมให้เนาะโอเคผมงั้นเดี๋ยวเราไป unbox แล้วก็ไปดูตัวจอยจริงๆกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลยโอเคผมมา unbox กันเลยดีกว่านะครับสำหรับวิธีการแกะก็คือง่ายๆเลยนะแค่แกะข้างๆตรงนี้นะครับนี่แล้วก็ดึงออกมาเลย พอเราแกะออกมานะครับเราก็จะเจอกับตัว user manual นะครับหรือว่าใบคู่มือนั่นเองเนาะ ใบรับประกัน แล้วก็สติกเกอร์ของทาง Signo นะครับ หลังจากนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวจอย receiver แล้วก็เป็นสายชาร์จนะครับสำหรับตัวสายชาร์จนะครับจะเป็นสายแบบ micro USB เนาะนี่ อย่างนี้นะครับไว้สำหรับการชาร์จแบตอันนี้ก็จะเป็นตัวจอยแล้วก็ตัวรับสัญญาณนะครับตัวจอยก็จะมีตัวโลโก้ของทาง Signo Esport อยู่ตรงนี้เนาะลักษณะของจอยนะครับคล้ายๆกับจอย Xbox จะมีตัวอนาล็อกแบบ2อันอยู่ตรงนี้นะครับ ลักษณะการวางเป็นแนวอย่างนี้ แล้วก็จะมีปุ่มกดอยู่ข้างล่างปุ่มกดจะเป็นแบบ X Y A B นะครับ ปุ่มกดอะไรต่างๆก็ถือว่าใช้ได้ วัสดุเป็นพลาสติกแต่ผมรู้สึกว่าแข็งแรงทนทานใช้ได้เลยนะ จากที่ผมลองจับๆแล้วก็กดๆดูนะครับ แต่ในเรื่องของการใช้งานระยะยาวผมไม่แน่ใจนะครับว่าจอยตัวนี้มันจะทนขนาดไหนนะครับแต่ในเบื้องต้นนะครับก็ดูแข็งแรงทนทานใช้ได้นะครับ ปุ่มกดอะไรต่างๆก็แน่นดี อ๋อแต่ตัวนี้นะครับเป็นของทาง Signo Esport นะครับจะมีประกันทั้งหมด2ปีหากมีปัญหาหรือว่าเสียอะไรนะครับเราก็สามารถส่งไปเคลมได้เนาะ โอเคครับผมก็ตัวจอยก็เป็นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราลองไปเล่นเกมจริงๆกันเลยดีกว่านะครับดูซิว่าจะเป็นยังไงมี delay หรือเปล่าเนาะไปกันเลยสำหรับตัวสาย Micro USB ตัวนี้นะครับเป็นเพียงแค่สายชาร์จเท่านั้นเนาะเราไม่สามารถเอามาต่อกับตัวจอยแล้วก็เล่นแบบมีสายได้นะครับถ้าเราต้องการใช้งานตัวจอยนะครับเราก็ต้องเอาตัว receiver ตัวนี้ไปต่อกับตัวคอมนะครับ นี่นะครับอันนี้ผมเสียบตัว receiver เป็นที่เรียบร้อยละ ขึ้นตัวสัญญาณมาละมางั้นเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับ กดปุ่ม B อันนี้นะครับเราจะมาลองทดสอบนะครับ เรื่องของการ delay แล้วก็การรับส่งสัญญาณนะครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไงเนาะ จริงๆเกม Apex มันไม่ควรใช้จอยเล่นด้วยซ้ำนะครับสำหรับในคอม แต่คือไม่รู้จะเอาเกมอะไรมา test นะครับ มา อันนี้ก็จะเป็นการเดิน ก็คือใช้ได้อยู่นะ คือเราขยับจอยนะครับ ตัวนี้ก็ขยับตามไปเลย อันนี้โอเค อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดนี่ยิง คือจอยมีการสั่นนะครับ แล้วเวลาเรายิงก็คือตามที่เรายิงเลยนะครับนี่ดูนะ ไม่มี delay นะครับ การตอบสนองนี่ก็คือแบบใช้ได้เลย ในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์นะครับ ผมว่าก็โอเคเลยนะ ดูแข็งแรงทนทานใช้ได้เลยนะครับนี่ การตอบสนองของปุ่มต่างๆ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะ นี่นะครับ กดยิงก็ยิงเลย ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะ ผมก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรต่อแล้วนะครับ ในตัวจอย ก็ถ้าเกิดใครที่สนใจก็ลองไปซื้อแล้วก็เอามาลองเล่นกันได้นะครับสำหรับเกมที่รองรับนะครับ ผมคิดว่าจอยตัวนี้สามารถเล่นได้แทบจะทุกเกมเลยนะครับ ยิ่งเป็นเกมใน Steam ก็คือเล่นได้แน่นอนอยู่แล้วเนาะ โอเคผมมาสรุปกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัวจอยตัวนี้นะครับ เป็นตัว WC-691 นั่นเองเนาะ ก็จากที่ผมทดลองก็คือตัวจอยตัวนี้มันไม่มี delay นะครับ ไม่มีอาการหลอนแต่อย่างใดนะครับ หลังจากที่ผมไป test เล่นเกมมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ เวลาเรากดเดินหรือว่ากดยิงอะไร มันก็ตามมือตามปุ่มของเราเลยนะครับ ในเรื่องของราคานะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 750 บาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่แบบมิตรภาพนะครับ เป็นจอยแบบไร้สายในราคาไม่ถึง 1,000 บาทนะครับผม ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไปดูกันได้เนาะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ เอาเป็นว่านะครับในวันนี้นะครับผมก็ไม่รู้จะรีวิวต่อแล้วนะครับ ก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย บายจ้า